ในวันสงกรานต์นะคะ เป็นที่ฮิตกันก็คือน้ำปรุงแล้วก็น้ำอบ น้ำอบ ก็จะไม่ใช่เป็นสีแบบนี้ค่ะ น้ำอบก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะ เพราะว่าผสมด้วยแป้งค่ะ แล้วน้ำปรุงจะเป็นสีนี้นะคะ อันนี้เป็นกลิ่นจำปานะคะ จริงๆแล้วมีหลายกลิ่นค่ะ มีกลิ่นจำปา กลิ่นชมนาทกลิ่น เขาเรียกมณฑาน้ำมณฑาทิพย์ คือลักษณะวิธีการทำแบบโบราณนะคะ ถ้าใครสนใจตามลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ ตามตะกร้าข้างล่างเลยสามารถกดได้นะคะ แล้ว การใช้กลิ่นหอมในแบบของโบราณเนี่ยจะมีความรู้สึกลึกซึ้งนะคะ เพราะว่าจะต่างกับน้ำหอมของฝรั่งนะคะ ส่วนมากน้ำหอมของฝรั่งเนี่ยก็จะใช้วิธีเทียบกลิ่นนะคะ จะไม่ใช่กลิ่นดอกไม้แท้ แต่ว่ากลิ่นหอมของ น้ำปรุงแบบไทยๆเนี่ยจะใช้ดอกไม้แท้นะคะ ส่วนอันเนี้ยก็จะใช้ กุหลาบมอญแบบนี้นะ แล้วก็